อาตมาก็พยายามวนไปวนมาอธิบายเขียนแล้วแก้ไขกันหน้าเอามาวนมาอธิบายซ้ำอะไรอีกกันอ้าวขอวนขอซ้ำไปอีกกันละกัน นะ ที่อาตมาขอซ้ำวันนี้อีกก็คือวิญญาณหรือว่าอัตตาของเรานั่นน่ะ อ่า มัน วิญญาณหรืออัตตาของเราเนี่ยมันจะสิ้นไป นะไม่เหลือ วิญญาณของคนเนี่ยของอัตตาของใครก็แล้วแต่มันจะสิ้นไปเลย หายไปจากกาล กาละ จากกาละหายไปจากกาลจากเอกภพ วิญญาณของเราเนี่ยหายไปจากกาละกับเอกภพ โดยเราจัดการวิญญาณของตนให้กลายเป็นดินน้ำไฟลม จากการทำให้วิญญาณของเรากลายเป็นดินน้ำไฟลมหมดสิ้นความเป็นจิตนิยาม แม้แต่ไม่เหลือความเป็นพีชนิยาม ทำจิตนิยามให้เป็นดินน้ำไฟลมไปหายไปจากกาละเลยจิตวิญญาณหายไปจากกาละหายไปจากเอกภพ ไม่เหลือเลย นะแม้แต่ เป็นพีชนิยามก็ไม่เหลือ นะพีชนิยามอันเป็นชีวะในกาละ พีชนิยามนี่พวกนี้ยังเป็น ชีวะ ที่อยู่ในกาละอยู่เนี่ย นี่ยังมี เชื้อมีพันธุ์ของมันเผ่าพันธุ์ของมันยังเกิดอยู่ นะ ทำให้จิตวิญญาณนี่แตกเป็นอุตุเป็นธาตุดินน้ำไฟลมไปสนิทเลยหายไปชีวะหายไปจากกาลจากกาละหรือจากเอกภพ เพราะในกาละในเอกภพเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ที่มีจิตวิญญาณเนี่ยรู้จัก ดินน้ำไฟลม มันก็อยู่ในกาละอยู่ใน เอกภพเหมือนกันแต่มันไม่รู้จักหรอก มันไม่รู้ตัวเองหรอกว่ามันเป็นอะไรเป็นยังไงไม่รู้จักแม้แต่พีชะมันก็ไม่มีความรู้มันมีตัวตนละ แต่มันก็ยังไม่รู้จักเรื่องกาละเรื่องเอกภพเรื่องของธาตุตัวเองเลยว่าอัตตาของมัน ที่จริงมันยังไม่ถึงขั้นอัตตาหรอก นะพีชะเรียกอัตตาก็ยังไม่เต็ม มันมีสภาพที่ปรุงแต่งตัวเองเป็นตัวเองได้แต่ไม่มีเวทนาไม่มีวิญญาณเป็นสังขารกับสัญญาปรุงแต่งกันเป็นธาตุสองเหมือนกับพลังงาน นิวเคลียร์นี่มีบวกกับลบมีธาตุสองปรุงแต่งกันอยู่ชีวะก็มันก็ปรุงแต่งกันด้วยธาตุสองเหมือนกันแต่ธาตุสองของมันมันมีชีวะในตัวเป็นประธานของตัวมันเอง แต่ประธานของตัวมันเองก็อยู่ในกรอบของพีชะหรือพืชเท่านั้น พวกเราฟังอาตมาพูดมานานพูดมามากแล้วก็พอจะเข้าใจข้างนอกนี่จะยากที่จะแยก อุตุพีชะจิต ด้วยกรรมด้วยธรรมะ ด้วยวิธีธรรมะคือสภาพที่จะมี ทั้งเดียวทั้งสองทั้งหนึ่งทั้งศูนย์ธรรมะเนี่ย รู้จากความจริงของทั้งศูนย์ธรรมะเป็นสุญญตธรรมหนึ่ง เป็นหนึ่งเป็นเอกธรรม สองเป็นเทวธรรม รู้ แล้วก็สามารถทำให้มันอาศัยสามอย่างนี้อยู่เพราะฉะนั้นพระอรหันต์ หรือเป็นโพธิสัตว์ก็คือผู้ที่จัดการกับจิตให้เป็นศูนย์ก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้เป็นสองก็ได้หรือปรุงสองไปอีกเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นโพธิสัตว์ สูงก็ยิ่งสามารถปรุงได้ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆโดยตัวเองไม่ไปเพลินหลงไปตามเขาหลงไปตามสิ่งที่ปรุงแต่งไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเราหรือเป็นหลง ชมเชยยกย่อง สรรเสริญอะไรอีกไม่มี นะนี่เป็นต้น นะ พีชนิยามซึ่งเริ่มเป็นสังขาร ที่เป็นชีวะ ขั้นหนึ่งแล้วเนี่ยคือเป็นพืช นะพืชนั้นนะยังไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะชีวะขั้นพืชยังไม่มีกรรม ไม่มีวิบาก ถือว่ายังไม่มีกรรมยังไม่มีกรรมครอง พืชยังไม่มีกรรมครอง ยังไม่มีวิญญาณครอง ธาตุวิญญาณยังไม่ถึงขั้นวิญญาณชีวพืช จึงไม่มีกรรมครองด้วย เพราะปฏิบัติยังไงก็ไม่เป็นกรรมไปเป็นไม่เป็นวิบาก พืชไม่มีกรรมไม่มีวิบากเพราะพวกที่ยังเอามาเถียงมาแย้งว่าพืชมันก็เป็นชีวะกินมันก็เหมือนกินชีวะแล้ววะอ่ามันก็เป็นชีวะ แต่มันมีนัยยะสำคัญที่แตกต่างกัน คุณรู้ไหมล่ะรู้ไปถึงขั้นว่าพืชนี่เป็นแค่ ชีวะ ที่ยังไม่มีกรรมยังไม่มีวิบาก ธาตุรู้ของมันยังไม่ถึงขั้นจิตนิจิตนิยามหรือยังไม่เป็นวิญญาณ มันมีแค่ธาตุสัญญากับสังขารสองอย่าง นะปรุงแต่งกันอยู่ เหมือนอุตุก็มีพลังงานบวกพลังงานลบ แต่พลังงานของชีวะ ขั้นพืช มันเป็นสัญญากับสังขาร คุณก็ต้องเข้าใจสภาวะหรืออาการลิงคะ นิมิตของสัญญาคืออย่างไรสังขารคืออย่างไรก็ต้องเรียน จนกว่าคุณจะเข้าใจสังขาร พ้นอวิชชารู้จักสังขาร จนสังขารเนี่ยมันปรุงแต่งกันมาขั้นวิญญาณ เป็นอย่างไร ก็ต้องแยกแยะเรียนรู้วิญญาณได้โดยนามรูปอีกในภาวะสอง กระทบสัมผัสกันเข้า มีอายตนะมีผัสสะ นะ นามรูปอายตนะผัสสะ นามรูปสัมผัสกันเข้าขึ้นเป็นอายตนะ อายตนะก็คือเป็นสังขารนั่นแหละหรือเป็นวิญญาณนั่นแหละหรือเป็นเวทนานั่นแหละ สับสนไหม อายตนะเนี่ย อายตนะที่มันสัมผัสกันขึ้นมามันก็เกิดอะไรอันนึงที่ว่าปรุงแต่งขึ้นมาปั๊บ แล้วก็อ่านไปมองไปในทางสังขารเออมันมีอะไรปรุงแต่งกันขึ้นแล้ว ปรุงแต่งกันขึ้นจนถึงขั้นวิญญาณเออวิญญาณ ปรุงแต่งกันขึ้นเจาะลงในวิญญาณก็ไปถึงเวทนาเออเวทนาเป็นอย่างนี้ เราเรียนรู้มาแล้วว่าเวทนาเนี่ยมันก็คือสัมผัสปั๊บเป็นเวทนาและเวทนามันยังเกิดอยู่มันเป็นความรู้สึก นะมันความรู้สึกที่ทุกข์ก็ได้สุขก็ได้ โสมนัสก็ได้โทมนัสก็ได้อุเบกขาก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น นะ ก็เรียนรู้ว่าเหตุอะไรมันยังมีสุขมีทุกข์ยังมีโสมนัสยังมีโทมนัส หรือเป็นอุเบกขาได้แล้วแม้อุเบกขาเรายังติดยึดอุเบกขาเป็นเราเป็นของเรา นี่ก็ยังเป็นวิปัสสนูปกิเลส อะไรอย่างนี้เป็นต้นโอ้โหละเอียดละออจริงๆนะเพราะงั้นเราสามารถที่เข้าใจพยัญชนะเข้าใจสภาวะแล้วก็ทำให้ตรงกับที่เราเข้าใจพยัญชนะบอกสภาวะ เออสภาวะเป็นอย่างนี้ตรงกับที่พยัญชนะที่สมาธิิแล้วทำถูกตรงปล่อยวางหมดเลยแม้อุเบกขาก็เพียงแค่อาศัย อุเบกขาคือธาตุจิตที่ปราศจากกิเลสบริสุทธิ์แล้ว ยิ่งทำงานไปมีกรรมทรงไว้ซึ่งธรรมก็ยิ่งสูงขึ้นเป็นประโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสราสูงเจริญกันไปเรื่อยๆเราก็เข้าใจทั้งพยัญชนะทั้งสภาวะพวกที่สั่งสมกันเจริญขึ้นไปจริงๆพวกนี้ แล้วก็พัฒนาตนเองให้มีสิ่งเหล่านี้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นก็ยิ่งจะรู้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นว่า โอ้มันเป็นอย่างนี้เองมันเป็นอย่างนี้เองนะ เพราะงั้น ผู้ที่ เข้าใจแล้วว่าพีชานี่ ยังไม่มีกรรมยังไม่มีวิบาก ยังรักไม่เป็น ยังชังไม่เป็น ยังไม่จองเวรจองกรรมกัน เพราะว่าพีชะยังไม่รักกัน พีชะยังไม่ชังกัน พีชะมีแต่ผสมพันธุ์กันได้เออ <laughs> มันมีแต่ผสมพันธุ์กันได้มันไม่ชังกันไม่รักกันมันไม่มีสุขมันไม่มีทุกข์ ไม่มีอารมณ์เป็นกาม นะไม่มีอารมณ์เป็นกาม พืช จึงเป็นชีวะ โอ้นี่เอาอินเสิร์ตเลยเหรอ
ครับ
เอาอันใหม่ที่สุดนะ
ครับผม ไม่
หน้าห้าร้อยแปด
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออต้องอัปเดตว่าอาตมานี่แก้ซ้อนไปซ้อนมาได้วนกลับไปแก้บนอีกแก้ล่างอีกโอ้โหเลยมันเงี้ยวนๆอยู่ไปเรื่อยๆมันต้องทำไว้อะไม่รู้จะทำยังไงก็จำจำนน ไม่มีอารมณ์เป็นกาม พืชจึงเป็นชีวะ ที่ไม่สุขไม่ทุกข์ เรื่องนี้สำคัญยิ่งยิ่ง นะเรื่องนี้สำคัญยิ่งยิ่ง ไม่สุขไม่ทุกข์นี่แหละคืออาการของจิตหรือความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ และได้นำมาให้คนศึกษาภาคเพียรทำจิตนิยามของตนให้เป็นชีวะเหมือนกันมันเป็นชีวะอยู่เหมือนกับพืชนะ นะให้ไม่มีสุขไม่มีทุกข์เหมือนกับพืช มีคุณสมบัติไม่สุขไม่ทุกข์มาทำอย่างเงี้ยให้จิตมันเป็นอย่างนี้ให้ได้ดังที่พืชมันเป็นอยู่ ซึ่งพืชก็เป็นชีวะ มนุษย์ ก็เป็นชีวะ มนุษย์นั้น จิตนิยามสูงกว่าพืชนะ ใช่ไหม มนุษย์ในจิตนิยามสูงกว่าพืชนะแต่ทำไมมนุษย์จึงโง่กว่าพืช ยังมีสุขมีทุกข์อยู่ล่ะ
ต้อง
นี่มุมหนึ่งของ <laughs> พืชกับพืชกับสัตว์ พืชมัน สูงส่งกว่า มองในมุมสูง มันสูงกว่าสัตว์นะสัตว์มันไม่สุขไม่ทุกข์โอ้ยไม่ใช่พืชมันไม่สุขไม่ทุกข์แล้วแต่สัตว์ทำไมยังทุกข์สุขอยู่ล่ะโง่ เอาไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกัน <laughs> เวลาหมดลง
นั้นเรายอมรับจริงๆว่าเราโง่กว่าพืช เพราะพืชมันไม่เคยทุกข์กับเราเนาะ เออเรานี่อยู่ทุกข์อยู่ได้โง่จังเลยอุตส่าห์มีจิตนะ เราก็เลยไม่ต้องมาเรียนรู้กับใคร พระโพธิสัตว์นี่แหละนะสัพพุริสังเสวะก็คือคบสัตบุรุษฟังวัฒนธรรมใช่ไหม จึงต้องมีโยนิโสมนสิการทำให้เป็นนะ ทำใจในใจเป็นแล้วก็ต้อง ธรรมาธรรมนุปฏิปติคือไปปฏิบัติ แต่ถ้าฟังธรรมแล้วไม่ปฏิบัติเป็นไง เหมือนเดิมนะ คือฟังแล้วก็ไม่ทำฟังแล้วก็จดอยู่ในสมุดก็วางทิ้งในสมุดนั่นแหละนะ ไม่ได้อ่านทบทวนไม่นำมาปฏิบัติใช้ประโยชน์จากธรรมะไม่ได้ ก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะ แต่มาได้ประโยชน์น้อยที่เราไม่พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นนะแต่พอผู้ผู้ที่เป็นโพธิสัตว์แล้วก็มาคบสัตบุรุษเหมือนกันมาฟังธรรมเหมือนกันตั้งตนที่ถูกต้องให้ลดได้กิเลสได้แต่ก็ต่อภูมิตัวเองให้เป็นโพธิสัตว์ช่วยเหลือมนุษยชาติต่อไปเพราะว่าทำบุญได้สำเร็จแล้วนะมี หลายๆบุญเนี่ยชำระกิเลสได้หมดแล้วนะ
อุเกกตาบุญญาตา
ใช่ บุพเพกตบุญญาตาอย่างที่พ่อครูพาทำอยู่แล้วก็ท่านก็ทำอยู่เหมือนกันนะ นั้นเราทำยังไงยังไงเราก็ต้อง ไม่โง่กว่าพืชให้ได้ใช่ไหม อย่างน้อยเห็นทุเรียนหมอนทองก็ ดูซิว่าอารมณ์อะนะอยากเอาไปหนุนหัวหรือเปล่านะ
โอ้ยหนุนหัวก็ตาย
นะ
เออมันทิ่มหัวพังหมด
คือ เอาไปหนุนหัวคือเอาไปข้างๆอะครับ <laughs> แต่จริงไม่หนุนหัวแล้วทำไม จะเอาเข้าพุงมากกว่าใช่ไหม คิดอยากจะได้หรือเปล่านะถ้าจิตใจเราไม่มีธรรมดาอากาศมันร้อนจะตายอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> แค่นี้ก็ร้อนแทบแย่อยู่แล้วนะนั้นทำไปทำมาเราปฏิบัติธรรมให้ฉลาดกว่าพืชให้ได้นั่นแหละเราก็จะเป็นสู่จิตที่สูงสุดได้ก็ขอกราบขอบพระคุณพระครูด้วยความเคารพครับ